ในส่วนของบริษัท OlyLife International ของเราครับ OlyLife มีแผนธุรกิจกี่ข้อนะครับ เจ็ดข้อ เจ็ดข้อครับ แต่วันนี้ครับผมอยากให้ทุกคนที่เข้ามาอยู่ตรงนี้ไม่จำเป็นต้องรู้ทั้งเจ็ดข้อเรานะครับเอาแผนสักสองข้อดีไหมครับ ดีแล้วก็ผ่านสูตรครับสูตรง่ายๆเลยที่เรียกว่าหนึ่ง สอง สองเท่ากับสี่ เท่ากับจุดคุ้มทุน ครับ วันนี้หากเราเองเห็นเครื่องแล้วน่าใช้ไหมครับ น่าใช้ ถ้าเครื่องเครื่องนี้เรานะครับได้ใช้ฟรีเจ๋งกว่าไหมครับ เจ๋งกว่าอ่ามาดูว่าทำไมถึงจะได้ใช้ฟรีด้วยแผนธุรกิจที่มีนะครับเจ็ดข้อผมขออนุญาตเอามาเล่าแค่สองข้อแน่นอนครับวันนี้เราสมัครขึ้นมานะฮะราคาเครื่องเท่านี้เลยครับสามเจ็ดสี่ห้าศูนย์ ราคาเครื่องพอสมควรอยู่นะครับแต่ด้วยอายุการใช้งานที่นานนะครับสมมุติสักห้าปีแล้วกัน ถ้าห้าปีเราใช้คนเดียว ตกยี่สิบบาทต่อวันต่อคนเองถูกไหมครับ ถูกนะที่จ้างเครื่องออกกำลังกายให้กับเราจ้างเครื่องทำความสะอาดหลอดเลือดให้กับเรานะครับถ้าใช้สองคนถูกลงอีกไหมฮะ อ่าในห้องนี้ใครเอามาเป็นกิจการ หมายถึงถือเครื่องไปให้คนใช้คนวางคนเช่ามีไหมครับมีก็ค่าเครื่องก็ถูกลงนี่คือในส่วนของอันดับแรกแน่นอนครับเมื่อเราสมัครขึ้นมาเขาจะเรียกว่าแพ็กเกจ พี สาม เงื่อนไขเดียวของธุรกิจนี้ครับก็คือเครื่องแรกของเราจำเป็นต้องวางฝั่งซ้ายก่อนอันนี้คือเครื่องที่หนึ่ง เครื่องที่หนึ่งเกิดขึ้นนะครับจะมีค่าแนะนำเท่านี้ฮะ สองพันหกร้อยยี่สิบห้า บาท ต่อเครื่องครับ หนึ่งเครื่องสองเครื่องก็คูณไปตามนี้เลยไม่มีเพดานไม่อั้น นะฮะแต่ด้วยนะครับการบริหารงานของเราจะขยายแบบสองสายงาน คือมีเครื่องหนึ่งฝั่งซ้ายแล้วก็สามารถมีเครื่องที่สอง ฝั่งขวาได้ครับ เครื่องนี้ค่าแนะนำ สองพันหกร้อยยี่สิบห้า ได้ไหมครับ ได้นะ สองพันหกร้อย เครื่องนี้ก็ได้ สองพันหกร้อย เครื่องนี้ก็ได้ และสิ่งที่จะได้เพิ่มก็คือเขาเรียกว่า tier bonus หรือค่าจับคู่ครับ ซ้ายเกิดขวาเกิดแบบนี้เขาจะจ่ายให้กับเราด้วย หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ต่อคู่ เยอะไหมครับ เยอะนะ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่า ถ้าสมมุตินะครับเราเองมีรถพอจะผ่อนผ่อนช่วยได้ไหมครับ ค่าน้ำค่าไฟที่บ้านไหวไหม ไหวให้ลูกไปโรงเรียนได้ไหมครับได้จึงเรียกว่าโบนัสคู่รอดครับ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าเนี้ยให้เราได้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนแต่อย่าลืมถ้าเราแนะนำเอง สองพันหกร้อย ตรงนี้ได้ไหม สองพันหกร้อย ตรงนี้ได้ไหมครับ หนึ่งหมื่นสามพัน ได้อีกกลายเป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าครับ เท่ากับครึ่งหนึ่งของราคาเครื่องที่เราซื้อมาแล้วนะฮะ เนาะ แค่นี้พอยังครับ ยังไม่พอเลยฮะ ยังไม่พอบอกต่อเพื่อนเพิ่มเนาะดังนั้นหากเราบอกต่อเพื่อนเพิ่มอีกครับเราขยายองค์กรมาแบบนี้ ถ้าเราแนะนำเอง สองพันหกร้อยยี่สิบห้า ได้ไหมครับ ได้ได้อีกตรงนี้นะครับเราแนะนำมาอีกมาวางไว้ สองพันหกร้อยยี่สิบห้า ก็ได้อีก เมื่อเกิดซ้ายเกิดขวาแบบนี้ค่าจับคู่ได้เท่าไหร่นะครับ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า แสดงว่าชั้นนี้ หนึ่งหมื่นสามพัน ไปบวก สองพันหกร้อย บวก สองพันหกร้อย เท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท นะครับ ชั้นที่หนึ่งก็ หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าชั้นที่สองก็ หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าสี่เครื่องได้ใช้เครื่องฟรีหรือยังครับ ได้ใช้ฟรีแล้ว เนาะนี่คือแผนนี่คือสูตรครับที่เรียกว่าหนึ่ง สอง สองเท่ากับสี่เท่ากับจุดคุ้มทุน เมื่อเราได้ใช้เครื่องฟรีเกิดความสบายใจไหมครับ พอจะไปบอกเพื่อนไปบอกต่อหนึ่ง สอง สาม สี่ที่เขาสมัครมากับเราควรบอกเขาให้รู้วิธีได้คืนทุนไหมครับ ทำยังไงเอ่ย เขาต้องทำยังไงครับ แนะนำและขยายสี่เครื่องถ้าคนนี้คืนทุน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 เราสบายใจไหมครับ องค์กรเราเพิ่มไหมฮะ รายได้เกิดไหมครับเกิดนี่คือสูตรง่ายๆของ OlyLife ตามนี้ครับหนึ่ง สอง สองเท่ากับสี่เท่ากับจุดคุ้มทุนครับ